บ่แม่นเมียฝรั่งก็มีประสบการณ์คือเมียฝรั่งพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอคอมเมนต์นี้นะก็อยากมาอ่านนะคะมาเล่าความรู้สึก เนาะคนรับผิดชอบชีวิตครอบครัวทางเมืองไทยเช่นกันนะคะ สวัสดีจ๋าเราไม่ใช่เมียฝรั่งแต่ประสบการณ์เหตุการณ์คล้ายๆกันเราทำงานเข้าเวรทุกวันเพื่อต้องการเงินเพื่อให้พ่อ พอใช้จ่ายและให้แม่มีเงินมาก ให้แม่มากๆแม่จะได้มีความสุขนะไม่เครียด แต่ยิ่งให้มากเท่าไหร่แม่ก็ไม่เคยพอยกตัวอย่างลูกคนข้างบ้านคนนั้นคนนี้ให้เดือนละหลายหมื่นเราก็ทุ่มให้ ความที่แกพูดอ้อมๆและสงสัยว่าคน80กว่าต้องการเงินไปทำอะไรเยอะแยะเสื้อผ้าอาหารเดินทางไปไหน ตอนสามีอยู่ก็ไม่คิดมากเพราะเขาเป็นคนจ่ายทุกอย่างในบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารขนมอยากได้กินอะไรสามีก็จ่ายเงินให้เราแต่พอเพื่อน เรากับให้แม่จนไม่เหลือนะคะส่วนตัวเพราะคิดว่าสามีเป็นข้าราชการมีบำนาญเกาะผัวกินได้แต่บังเอิญผัวมาตายเราสูญเสียนะคะเสียใจแม่กับน้องเริ่มเปลี่ยนเมื่อเรา เกษียณแม่หลอกถามเรื่องบ้านเรื่องรถว่ายังเป็นหนี้อยู่ไหมเราบอกไม่มีหนี้แม่บอกออกปากขอยืมเงินให้ช่วยน้องหน่อยน้องเดือดร้อนเรื่องเงินเราไม่อยากให้เราเครียดมากนอนไม่หลับเพราะเป็นเงินเกษียณก้อนสุดท้ายไว้กินตอนแก่กลัวมีปัญหาแต่ก็ไม่อยากขัดใจแม่เพราะแม่แก่มากและเครียดคิดถึงหลานที่รักลูกรักของแม่ถูกพากไปเรียนกทม.นะคะ กันหมด ลูกเราแม่ไม่ใยดีไม่ใส่ใจเราตัดใจยอมให้เพราะแม่เอ่ยปากยืมแทนเพราะกลัวบาปถ้าขัดใจผลสุดท้ายกลายเป็นเงินมันคมบาดหัวใจและตัดขาดความเป็นพี่น้องได้ยืมปีพ.ศ. 63 ปัจจุบัน 66 เขายังไม่มีแต่ปลูกบ้านใหม่หลังใหญ่ซื้อรถใหม่ป้ายแดง2 คันประมาณ3 ล้านเมื่อเราเห็นรถใหม่น่าจะมีเงินก็เลยถามเพราะว่าเราต้องการใช้เงินด่าซะเหมือนเราผิดชั่ว ใช้เงินไม่ระวังซื้อของเยอะแยะ เราซื้อของกินช่วงโควิดไม่กินแล้วจะทำไงกินลมเหรอแค่นี้ลูกก็เหนื่อย จิ้งจกโดนประตูหนีบนะคะ ลูกก็เหมือนจิ้งจกโดนประตูหนีบกันหมด กินเปลืองเราก็บ่นลูก ไม่เหมือนคนโปรดของแม่อุดมสมบูรณ์เกินทั้งครอบครัวน้ำหนักล้ำหน้านะคะ เฉียด100 กิโล ฟังนะคะความรู้สึกเนาะอันนี้เป็นหัวอก ผู้หญิงในเมืองไทย หัวอกที่รักแม่นะคะ ความสุขที่พ่อแม่มีความรักที่ เขาเรียกว่ารักลูกไม่เท่ากันเนาะความรักและใส่ใจลงไปที่น้องๆทั้งหลายนะคะ นี่คือความเจ็บปวดเนาะขอบคุณมากๆนะยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่นะ สิ่งที่ผ่านมาเราแก้ไม่ได้ วันนี้ยังไม่สาย พยายามเติมพลังกำลังใจให้กับตัวเองให้มาก ชีวิตเรา สุดท้ายต่อไปนี้ก็ลุกขึ้นมาทำ เนาะมาสู้เพื่อตัวเองนะคะพี่ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากเลยยายจ๋าขอเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ